โอเคนะครับผมกราบสวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Line Ranger ID หลักนะครับผมและใช่แล้วครับผม วันนี้ผมไม่ได้กะจะมาเปิดอะไรทั้งนั้นแหละ พอดูดิว่า รูบี้ของผมมีอยู่เท่าไหร่แค่12เอง ไม่ได้กะมาเปิดอยู่แล้วนะและคลิปนี้นั่นก็คือจะมาทดสอบไมกี้ตัวใหม่นะครับผมเป็นไมกี้ข้ามนะครับผมและทีมข้ามนะครับผมและมีอีกทีมหนึ่งนั่นก็คือทีมผักนะครับผมซึ่งผมเลยตั้งชื่อว่าทีมข้ามผักนะครับผมหรือทีมผักข้ามก็ได้นะผักขา <laughs> ทำไมมันแปลกๆวะส่วนตัวก็จะมีไมกี้ก็เกียร์ประมาณนี้เลยเอเลนประมาณนี้นะโทวะก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่เลยเลม แล้วก็นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบตัววิ่งไป speedrun เฉยๆนะ เมกุมินก็ประมาณนี้เลย บาวล็อกก็มีเกียร์ปืนอยู่แล้ว ส่วนเกียร์ปืนอีกชิ้นหนึ่งก็ตกอยู่กับตัวนี้เลย ไม่ใช่อะไรนะ ไม่มีเกียร์ใส่นะครับผมส่วนเฟรุนก็ประมาณนี้เลยอ๋อไม่ใช่ว่าไม่มีเกียร์ใส่ ไม่มีตัวใส่ <laughs> เขาเรียกว่าดวงดีเกิน โอเคมางั้นเรามาทดลองกันเลยนะ ทีม เมื่อกี้คิดชื่อทีมอะไรนะ ทีมวิ่ง ทีม วิ่งข้าม ไม่ดิผักข้าม ผักข้าม ทีมผักข้ามผักคะน้าโอเคงั้นเรามาทดลองกันเลยนะ และผมก็รีบกดเลยนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมตัดต่อเดี๋ยวผมจะดูทีหลังว่ามันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าผมก็ชอบเล่นแบบคูณ2นะเนี่ยเลย โอ้โหนี่ประมาณนี้เลย นะ ผมยังไม่แน่ใจเลยเพราะว่าตอนนี้ผมก็รีบกดอยู่นะ เอาง่ายๆนะว่าทีมที่ทดสอบผมน่ะคือผมเล่นแบบ ผมไม่อยากแพ้ ผมอยากจะขึ้นมาสเตอร์3และตอนนี้ก็ขึ้นมาสเตอร์3ได้แล้วนะ ไม่รู้เหมือนกับว่าข้ามหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอดูให้ตรงๆหน่อย โทวะโทวะเห็นอยู่ แล้วมีตัวไหนบ้างวะ ทำไมมันมั่วกันยังวะ ผมเห็นแต่โทวะมันข้ามอ่ะไม่แน่ใจอ่ะ อ้าว ชนะแล้วตกลีกมันก็ประมาณนี้แหละไม่รู้เหมือนกันว่าเกมมันเป็นอย่างบุนะ เนี่ยคือบางทีคือชนะแล้วตกลีกแพ้แล้วขึ้นลีกอ้าว โอเค คูณ2ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชนะหรือเปล่านะเพราะเสียงมันตัวบินสุดๆเลยอ่ะ เสียงตัวบินสุดเลย โอ้ยกดยากเหลือเกิน ไม่ใช่อะไรนะ ทั้งตัวเสียบไมค์ โอ้โหโอ้ โอ้โหไม่น่าไหวอ่ะเจอคอมโบแบบ เพิ่มแร่ผสมกับหยุด5วิน่ะไม่ค่อยไหวจริงแพ้เลย ไม่ไหว อ้าว นี่ แพ้ขึ้นลีก ชนะตกลีกแต่แพ้น่ะขึ้นลีกมันก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนอันนี้มันมีบินน่ะไม่รู้เหมือนกันดิ คือ ตอนรีวิวอ่ะตอนรีวิวผมไม่เอากันบินแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขอดูดีๆก่อน โอ้กดยากว่ะ คือจุดตรงที่อัดคลิปอ่ะมันก็แบบเกะกะอ่ะ เดี๋ยว โอเคทีมนี้ได้อยู่ คือ อันนี้มันเกะกะตรงอัดคลิปน่ะ แล้วก็ตัวเสียบแจ็คไมค์ด้วยเนี่ยดี เนี่ยแหละนะครับที่สาเหตุที่ผมแบบ ไม่ค่อยไลฟ์หรือไม่ค่อยแบบทำคลิป เล่น PVP ในเกม Line Ranger นะผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่า อย่างเงี้ยแหละคือมันเล่นยาก แต่เดี๋ยวผม ไหนโอ้เอเลนข้าม เห็นแล้ว คือผมเห็นตอนที่ลงน้ำแข็งเอเลนข้าม เอ้าแล้วไมกี้อ่ะ ทำไมไมกี้มันเห็นอยู่ที่เดิมวะ เพราะว่ารอบนี้ก็เห็นอยู่ที่เดิมด้วย เห็น เหมือนเห็นแต่เอเลนนะ ส่วนเลมเนี่ยยังไงมันก็ผลักอยู่แล้วนะมันคือมันแล้วแต่นานๆทีนะเพราะว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่าแล้วแหละเก่าพอๆกับโทวะเลยนะมันจะข้ามมันก็ข้ามมันจะไม่ข้ามก็ไม่ข้ามโอ้โหทีมนี้ แร่หนืดเนี่ยไม่ค่อยชอบเลยฮะ เดี๋ยว อ่ะเอาแล้วกัน เอาก็เอา คือผมไม่ค่อยชอบแร่หนืดเพราะเมกุมินแร่ดูดิมัน 1,200 อ่ะ ผมไม่ค่อยถูกกับไอ้คอมโบนี้เท่าไหร่ ใจเย็น ปล่อยตัวทีละอันไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวผมค่อยๆกดแล้วกัน มือก็กดไป ปากก็พามไปนะ คือช่องนี้จะไม่เน้น คือช่องนี้จะไม่เน้นสาระนะ ถ้าอยากเน้นสาระนะให้ไปดูคนอื่นเลย เพราะว่า <laughs> ผมเนี่ยคือเน้นพร่ำอย่างเดียว เอาง่ายๆว่าเน้นพร่ำมันอย่างเดียวนะ โอเค งั้นเรามาพูดถึงว่า วันนี้วันที่9นะ ที่ผมทำคลิปอ่ะ คือวันนี้วันที่9คือเมื่อวานนี้นะวันที่8ใช่ไหมวันที่8มีอะไรรู้ไหมใช่แล้วครับผมโคนันเดอะมูฟวี่เข้าโรงแล้วนะครับ โอ้ชนะอยู่ คือโคนันเข้าโรงแล้วนะ แล้วก็ชนะจริง คือผมก็ได้ไปดูแล้ว ถือว่าสนุกนะ สนุกจริง ถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในเส้นเรื่องหลักหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามันอยู่ในเส้นเรื่องหลักหรือเปล่าทำไมงั้นเหรอ คือเส้นเรื่องหลักจริงๆนะมันจะเกี่ยวกับการต่อสู้กับพวกชายชุดดำมากกว่านะ และปีและเดอะวูวี่พี่ ปีที่แล้วอ่ะ ก็มาแล้วนะ ชายชุดดำกับโคนันและไฮบาระเป็นตัวเอกนะ และรอบนี้ก็คือเป็นฮัตโตริเฮจิกับจอมโจรคิดเป็นตัวเอกใช่ไหม เป็นคู่ดูโอเลยใช่ไหมก็ถือว่าสนุกเหมือนกันอ่ะนะ ก็ขอพูดตามตรงนะ แต่ว่าผมจะไม่สปอยนะกลัวโดนเรียกร้องอะไรพวกเนี้ยแหละ <laughs> แต่ถือว่าผมบอกได้แค่ว่า สนุก สนุกถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เส้นเรื่องหลักนะคือเส้นเรื่องหลักเนี่ยคือจะเป็นการต่อสู้ไอ้โคนันกับชายชุดดำแล้วก็เหล่า FBI อะนะ ประมาณนั้นเลย ถ้าบอกว่า คือผมติดตามมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะนะผมติดตามมาตั้งแต่สมัยประถมด้วยซ้ำแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าประถมไหนแต่ว่า ผมเริ่มดูโคนันตั้งแต่ ปี3ปี4ตั้งแต่ปี3ปี4มันก็เลยแบบว่าผมดูมาตั้งแต่ตอนนั้นมันเลยติดตามมาได้อะและตอนนี้มีพันตอนเหมือนกับวันพีซแล้วนะ นั่นแหละ ถ้าหากใครอยากติดตามนะ แต่ถ้าโอ้อันนี้ก็แพ้ถ้าใครอยากติดตามอะนะ ง่ายๆเลยคือ ถ้าใครไม่อยากดูหมดอะนะแนะนำแบบ ให้ดูแบบว่าตอนช่วงแบบ ช่วง1ซีซั่นนะ1ซีซั่นเอาดูสักประมาณ 5-6 ตอน ช่วงนั้นน่ะแล้วก็หลังตอนนะประมาณนั้นโอเคประมาณนี้ผมขอ พูดแค่นี้แหละโอเค มันจบไปแล้วนะคลิปอะและเกียร์ก็มีประมาณนี้นะ ผมพูดแค่นี้พอ เดี๋ยวมัน spoil เยอะเกิน เกียร์ก็ธงโตมันก็ยกให้เมกุมินซะเลยส่วนเกียร์ปืนเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอาไปให้ใครเพราะว่ามันไม่มีใครให้ใส่แล้วนะ <laughs> ประมาณนั้นเลยก็เลยแบบ เนี่ยส่วนเกียร์เนี่ยก็ เกียร์โดนแน่นอนผมก็มี1โอ้เก๋กาไว้2 3 4 5โอเคเกียร์แน่นอนผมมีแค่5ชิ้นนะแล้วมีเกียร์แบบตีธรรมดาโดนแน่นอนผมก็ใส่ให้กันบินนะ ประมาณนี้เลย โอ้อันนี้ก็เกะกะจริงคือตรงที่ทำคลิปแต่มันเกะกะตรงที่ผมอัดวิดีโอ นี่เลยและเกียร์ก็มีประมาณนี้นะผมเอาให้ดู เกียร์อัปเกรดธาตุเกียร์ blah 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 นี่คือ ID หลักของผมนะส่วนผมเติมไปแล้วประมาณเท่าไหร่งั้นเหรอ ประมาณ 3,000 เหรอมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ID นี้ผมเติมสักประมาณ 3,000 นะถ้าผมขายจริงผมก็คงขายแบบขอมีกำไรหน่อยนะสักประมาณถ้าเป็นตอนนี้ผมขายจริงก็น่าจะประมาณ 7-8,000 นะอันเนี้ยนะ ก็ขอให้มีกำไรหน่อยแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่คิดจะขายนะบอกไว้ก่อนอันนี้มันเป็น ID หลักของผมผมไม่คิดจะขายแค่ผมบอกแค่ นั่นแหละผมแค่บอกราคาไว้เฉยๆอ่ะแต่ว่าไม่ได้คิดจะขายโอเคคลิปก็มีประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะแค่นี้บาย